สำหรับผู้ที่เรียน Google Analytics กับทีมดิจิตอลนะครับ ก่อนเรียนให้ติดตั้งตัว Chrome Extension ที่ชื่อว่า Tag Assistant มาก่อนนะฮะ โดยวิธีการติดตั้งให้เรามาที่ตรง สาม จุดตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นให้มาที่ส่วนขยาย และก็มาที่ Chrome Web Store นะครับ ที่ช่องค้นหาให้เราพิมพ์คำว่า Tag Assistant ให้เลือกตัวนี้นะครับ ให้เช็คว่าเป็น Tag Assistant ไม่มีอะไรต่อท้ายนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดปุ่ม Add to Chrome ได้เลยครับ แล้วก็กดเพิ่มส่วนขยายครับ ตอนนี้ส่วนขยายก็เข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องให้มันอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นให้เรากดปุ่มรูปจิ๊กซอว์ตรงนี้ครับ แล้วก็ตรง Tag Assistant นะครับ ให้เรากดหมุดให้เป็นสีน้ำเงินครับ เพียงเท่านี้คุณก็พร้อมที่จะมาเรียน Google Analytics กับทีมดิจิตอลได้แล้วครับ